ครับวันดีไอ้ตอนไอ้4 โมงแลงเกือบ5 โมงแลงนี่เลยเด้อพี่น้อง กับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเลยครับเบิ่งสวนเด้อครับมื้อนี้ ครับตอนนี้ผมก็ ว่าพาพี่น้องเลยครับมาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งอันนี้ครับเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องหลังจากที่พี่น้องเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเลยครับ <laughs> ได้มาชมสวนชมนี่บางทีก็อาจสิผ่อนคลายได้ผมก็ถ่ายไว้เก็บไปเบิ่งเจ้าของเลยครับเมื่อใดคิดฮอดสวนฮอดนี่ก็เปิดคลิปเจ้าของเบิ่งนี่เลยครับไป
อุ้ย
ครับสวนตัวนี้ก็
อ้วนตีมันดึง
เป็นในสวนดอกไม้ของน้องสาวเลยครับเขาก็ปลูกไว้ผ่อนคลายมันว่าอ้วน ปลูกไว้เบิ่งไว้นี่เลยครับเป็นดอกมะลิ กับดอกกุหลาบอ่ะอ้วนพาเพิ่นมาเบิ่งหญ้านี่ เอ๊ะ ไปเบิ่งลิง ครับตัวนี้ก็เป็นหญ้าไอ้ หญ้าหวานอิสราเอลเลยครับนี่ผมก็เอามาแต่ลพบุรีเลยครับเอามาไอ้กระเป๋าหนึ่งได้พี่น้อง ถ้าลูกหลานพี่น้องถึกทหารนี่ก็คือสิฮู้อยู่แล้วครับว่ากระเป๋าที่เวลามาบ้านได้กระเป๋าผมเอามากระเป๋าหนึ่งเลยนี่ เอามาขยายพันธุ์ได้ครับนี่ตอนนี้ก็ได้หลายเลยครับ ผมก็ปลูกไปในกระเทนี่แล้ว นี่เลยครับเห็นบ่ เวลามื้อใดนี่เฮายากหญ้ายากนี่เลยครับ เฮาก็ตัดตัวนี้เลยครับตัวนี้ห้อยผมตัดได้ครับนี่ตัดไปให้มันกิน เพราะว่าไอ้เขาบอกว่าหญ้าตัวนี้นี่โปรตีนสูงครับนี่ หญ้าหวานอิสราเอลนี่ ให้ควายกินนี่กินดีแฮงเด้อพี่น้องนี่หญ้าหมู่นี้ นี่พอเพิ่นก็เปิดน้ำใส่เมื่อวานเลยครับนี่ เพิ่นว่าเพิ่นตัดวงหันได้เนาะอ้วนแม่นเนาะ
แม่น
ตัดวงหนึ่งหันเลยครับเพิ่น ปงแล้วผมว่าให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยเด้อครับนี่จังคอยให้มันจะคอยตัดไปให้มันกินเลยครับเหยียบแตงกวาไปอ้วนน่ะ ครับให้มันใหญ่กว่านี้แล้วก็ตัดไปให้มันกินผมเอามากระเป๋าหนึงเลยครับเพื่อที่สิขยายพันธุ์ได้ครับเอาไปปลูกหน้าพุ่นเลยครับ ยามนั้นเฮาสิบ่ได้ยากหญ้ายากนี่นำหมู่ครับ การรดน้ำได้นี่งามเด้อครับหญ้าตัวนี้นี่ครับตัวนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งไอ้ของน้องสาวเลยครับ ไอ้พี่แก่นให้มาเนาะอ้วนไอ้สวนข้างๆนี่ครับเพิ่นให้มาปลูกนี่ หลายบ่ โอ้ หลายเติบอยู่อ้วน โอ้พอได้กินอยู่ดอกคันขยายพันธุ์นี่ขยายไปได้ขยายบ่
บ่
เพิ่นให้มาเป็นห่อเลยนะ หรือไปได้
ให้มาลูกมันนี่
ให้ลูกมันมาอ๋อบัดนี้มึงก็เอามาปลูก มึงต้องใส่ฝุ่นอีกก่อนเอาไอ้แกบดำมาใส่นั่น นี่แหละครับหน่อไม้ฝรั่งเด้อครับเนี่ย วืดแต่แนวกินนี่เห็นบ่ นี่เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นสวนป่าเลยครับสวนทางบนก็เป็นคอกเป็ด ครับตอนนี้ไอ้ ไม้พะยุงนี่ก็เริ่มแล้วครับเริ่มแตกใบแล้ว มา เออ ครับไอ้เดี๋ยวฝนลงจักหน่อยเลยครับเดี๋ยวก็สิได้เก็บดอกกระเจียวได้พี่น้องนี่ในป่านี่เลยครับ ไปเดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งไอ้เบิ่งควายเบิ่งเบ้อย่าเหยียบหน่อไม้ ถอยถอยถอยแม่ส้นนั่นตัวใหญ่มันส้นเลย ครับตัวนี้ก็เป็นไอ้ยอดอ้อยเลยครับไอ้พอเพิ่นเอามาเมื่อเช้าเลยครับ รถสายหนึ่งเลยครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาให้มันกินกัน อยู่บ้านนี่พอเพิ่นไปเอาด้วยครับไอ้หมองใดที่เขาตัดอ้อยสดนี่
ปล่อยคุบเอาเป็นอะไรครับ
เอา
เอาเอ๊ะเราช่วยมันกินอ่อยนะ
ครับส่วนยาที่เพิ่นตากไว้นี่บ่แม่นทิ่มเด้พี่น้อง ผมบอกเพิ่นนี่เลยครับว่าให้เอาไว้ ไปห่มไอ้แตงกวาเลยครับเพราะว่าแตงกวากำลังปลูกกำลังขึ้นได้เอิ้นใบหยังนะที่มันกำลังขึ้นนะวัน
สองใบ
นี่ครับ เด้อๆๆมันสิบาดมือเจ้าของ
มันมาเลย เลย
ถอยถอย มันหวานไงมันมัก
หวานแห้งมันหวานเด็ดมันหวาน
เอา
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว กิน
เดี๋ยวให้เพิ่นมาเบิ่งดิปุ๋ยหมักไปอ้วน ครับเขาเลี้ยงควายได้จักเดือนแล้ววะ ประมาณ 6-7 เดือนแล้วเนาะ แม่นเนาะ ราวๆนั่นแหละ 6-7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องส่วนแม่นั่นนี่วงซื้อมานี่เพิ่นว่าท้องมันบ่ท้องเด้อครับอีแม่ใหญ่นั่น เพิ่งทับไอ้วง5 มกราเลยครับมันเป็นสัตว์พอเพิ่นก็ทับกับควายในบ้านเลยครับ ครับส่วนตัวนี้นี่ปุ๋ยนี่ผมก็มีเจ้าของเองเลยครับนี่ ครับตัวนี้ก็น่าสิได้อยู่ดอกประมาณ 3-4 รถเข็นถ้าว่าขนเอา ส่วนฝั่งพุ่นนี่ผมขนออกไปแล้วมันอยู่ที่10รถเข็นเลยครับรถเข็นที่พอเพิ่นมักไอ้ เอาไอ้ขนผักขนนี่เลยครับได้อยู่10รถเข็นเลยพี่น้องผมก็เอาไปใส่ คู่ผักคู่สระเลยครับฝั่งวิตกนะ ใส่ไว้เพราะว่ายามนั้นพอเพิ่นสิปลูกพริก กับเลี้ยงไปซี่นี่ก็ประหยัดอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าต่อไปนี่ก็บ่น่าสิได้ซื้อดอกครับปุ๋ยเขา
วันที่เป็นกิจกรรม
ขี้งัวที่นี่นี่บ่ได้ซื้อดอกเพราะเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็สิขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับจากที่มี2ก็สิมี3มี3ก็สิมี4เด้อพี่น้อง ครับเบิ่งมันกินว่ะ ตัวน้อยนี่ช่วยเตี้ยเด้อพี่น้อง เตี้ยแต่ว่างามเชื่อน ไปเดี๋ยวตอนนี้พาเพิ่นไป เบิ่งแตงกวาเปิดน้ำใส่แตงกวา ไปกันเลยครับ ครับบัดนี้ผมก็สิเปิดน้ำเลยครับเปิดน้ำหดแตงกวาด้วยครับเดี๋ยวเปิดน้ำแล้วเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นปั๊มหน้าสองเลยครับนี่ปั๊มตัวนี้นี่ใส่มาประมาณจัก 4-5 ปีเลยครับนี่บ่พังเลยพี่น้องนี่ วังช่วงนั้นนี่ผมซื้อกับราคานี่อยู่ที่ 2,200 เลยครับปั๊มตัวนี้ ไปถอยถอยถอย
มาเลย
อ้วนสิเปิดน้ำแล้ว ผมต้องเติมน้ำครับ ปั๊มนี่แห้งๆเด้อครับนี่ว่าแต่เฮาไอ้พันมงนี่ไว้ดีๆนี่อย่าให้อากาศมันเข้าได้นี่ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ไปเบิ่งเลยครับผมเสียบปลั๊กแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งครับไอ้ว่าน้ำสิออกแห้งหรือออกน้อยเดี๋ยวผมสิพาชมสวนแตงกวามา
มันดูดน้ำ มันดูดน้ำ มาแล้วมันน้ำแล้ว
ครับไอ้ปั๊มตัวนี้นี่ก็เปิดแป๊บเดียวเลยครับ พอถึง10 นาทีเดี๋ยวครับมันก็ซุ่มได้พี่น้องซุ่มเติบอยู่ครับไปเดี๋ยวพาเพิ่นมาเบิ่งมานี่มานี่ ย่างควม ควม ควมอย่าเหยียบ มาอ้วนพาเพิ่นมาเบิ่งนะพี่ นี่เลยครับ ตอนนี้ไอ้โทรออก2เลยพี่น้อง เห็นแล้ว ออก2นี่เปิดแป๊บเดียวซุ่มครับ ส่วนไอ้ว่าวเปิดนี่ก็จากแถวว่า2 4 6 8 8 9แถวครับผมปลูกนี่9แถวได้พี่น้องตัวนี้อย่าไปจับ ไปได้อยู่ <laughs> กับบ่ให้บ่อยู่เด้อ โอ้อยากได้ซอยมานี่มา
ไหน
นี่ครับตัวนี้ผมก็ทดลองปลูกเลยครับ
เดี๋ยวว่าเสียบ
ตัวนี้น้ำไม่ถึงนี่ เดี๋ยวมันสิเหี่ยว ครับกำลังเริ่มอ้วนเลยเด้อพี่น้องไอ้ใส่เก็บดำกับกากมันเลยครับนี่ เห็นนะ ตัวนี้ผมย่องพร้อมเลยกับแถวนี้นี่ ผมก็ ปลูกไว้เลยครับปลูกไว้ ให้พอเพิ่นได้ขายได้นี่เลยครับต้องฉีดยาด้วยครับนี่ตัวนี้นี่ ฉีดแต่ตอนมันน้อยๆเลยครับเพราะว่าถ้าบ่ฉีดก็บ่ได้เด้อครับเพราะว่าของเฮาเกิดมาแล้วนี่เสียดายเด้อพี่น้อง
ฮะ
มันกระเทือนว่าเฮาเฮ็ดได้เร็วถ้าว่าบ่ฉีดก็บ่ได้ครับเพราะว่าแมงนี่หลายหลายครับนี่ นี่ครับตัวนี้ก็กำลังอ้วนเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งครับ เห็นบ่กำลังเริ่มอ้วนเริ่มนี่เลย ตัวนี้ผมปลูกได้คันขวบ7 มื้อนี่มันสิอยู่ขวบอาทิตย์หนึ่งเด้อครับ อยู่ที่วันศุกร์เลยครับ ตัวนี้วันพุธแล้ว มื้ออื่นเลยครับโอ้มื้อฮื้อขวบมันขวบ7 มื้อ ครับวงหนึ่งหันในเพิ่นปลูกนี่จักแถวว่าอ้วน
สาม
3แถวแม่นบ่
สามแถวน้อยน้อย
ครับที่พี่น้องได้เบิ่งคลิปนั่นเลยครับพอเพิ่นปลูกไอ้3แถวน้อยๆนี่ได้เงินประมาณ 2,000 เลยครับ 2,000 กว่าพุ่นเลยครับเพิ่นเว้าเด้อพี่น้อง3แถวน้อยๆครับตัวนี้นี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ตัวนี้มัน9แถวเลยครับแต่ว่าผมบ่ตีแล้วครับบ่ตีเป็นเงินเลยครับ
มันหลับแล้ววัน
เพราะว่าหน้าหนาวนี่พวกของนี่มันสิงามครับตัวนี้นี่มันเข้าหน้าร้อนเลยครับ แต่ก็ว่าน่าสิคืออยู่ครับเพราะว่าใส่แกบดำ ว่า ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยคอกเรามีนี่เราก็เอามาใส่ครับ ของก็สิงามขึ้น เพิ่นได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ต้องปลูกรอบก่อน ใส่ไหมเนาะเพิ่นใส่อยู่เด้อพี่น้องใส่เคมีอยู่ครับ มา แตงกวานี่ก็ขายดีดีแม่นเนาะอ้วน
ขายดี
ว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นขายโล10 บาทเนาะ พอดีมีอ้าวเลยครับอ้าวเพิ่นบอกว่าให้ขายไอ้โลเท่าใดนะ
ดี
20ทุกมื้อนี้เพิ่นขายโล20แล้วบ่พอกันเลยครับเขาถามหาแต่แตงกวาเลย ผมก็เลยหันมาปลูกแตงกวานี่เลยครับ เพราะว่าปลูกข้าวโพดนี่มันใส่ปุ๋ยแห้งเนาะอ้วน เห็นแต่ฝักใหญ่ๆนะโอ้ยผมมาเห็นดินแล้วนี่ขาวเสร็จแล้วเลยครับ
เก็บเทื่อเดียว
<laughs> ขนาดดินใส่ปุ๋ยคอกด้วยครับนี่ เวลาปลูกข้าวโพดนี่รดน้ำรดนี่ดินมันสิแน่นใส่ปุ๋ยเล่นปุ๋ยแห้งครับข้าวโพดนี่ผมยอมรับเลย บ่แม่นว่าผมบ่เคยปลูกเด้อผมปลูกมาก่อนแล้วครับ <laughs> ก่อนไปทหารนี่เฮ็ดเม็ดแล้ว มานี่มานี่ ครับตัวนี้นี่ก็กำลังเริ่มอ้วนเลยครับ มันก็มีในของเอียงว่ะ ของผู้น้อยเอามาให้แล้วมันสิเกิดซานี่ ในที่แม่ซื้อมาสตึกนี่เกิดดีดีนะ เกิดดีครับ นี่ครับถ้ามันได้น้ำได้นี่มันก็สิซุ่ม เขาว่าปลูกแบบน้ำหยดนี่หน่วยมันดีครับว่ะครับเดี๋ยวมันใหญ่จักหน่อยเลยครับบัดทีนี้ผมสิให้พอเลยครับเพิ่นดึงไถได้พี่น้อง สิให้เพิ่นดึงไถดึงออกปุ๊บบัดทีนี้เราก็เอาแกบดำเลยครับแกบดำหรือว่าปุ๋ยคอกเรานี่แหละมาใส่นี่ดึงไถออกปุ๊บบัดทีนี้ก็ดึงกบขึ้น เอาแกบดำมาใส่ครับอันนี้งามแท้เลย รับรองว่าน่าสิได้ขายอยู่ดอกเนาะอ้วน ว่าแต่เฮ็ดได้นี่ขายนี่บ่ยากเด้ครับผมบ่ย้านเลยครับเฮ็ดหยังนี่ <laughs> เพราะว่าเราเฮ็ดได้แล้วนี่ขายได้ซุอย่างครับอยู่บ้านผม ครับนี่ครับเปิดแป๊บเดียวนี่ครับเต็มเลยนี่เห็นบ่ ถึง10 นาทีบ่ตั้งแต่เปิดมานี่ บ่ถึงดอกเนาะ
ถึง
ถึงแม่นเนาะ <laughs> ถึง10 นาทีแล้วเห็นบ่ซุ่มอยู่เด้อพี่น้อง นี่เลยครับ ผมบอกเลยเด้อครับว่าเห็ดแตงกวานี่ต้องใส่อันนี้เด้อพี่น้องฉีดยาเลยครับตอนมันน้อยๆนี่ต้องฉีดครับ เดี๋ยวมันก็สิออกไอ้ ใบเขาเอิ้นใบแรกเลยครับตัวนี้เขาบ่นับดอกว่าสองใบนี่เขาเอิ้นใบที่มันมาแบบนำเม็ด เขาบ่นับ เขาสินับไอ้ตัวที่มันขึ้นน่ะถ้าได้ประมาณจัก4-5ใบแล้วมันก็ใหญ่แล้วแมงมันก็บ่ค่อยลง แต่ว่าตอนน้อยนี่ต้องฉีดครับบ่ฉีดบ่ได้เด้อพี่น้อง ว่าแมงเต่าทองนี่ลงหลายคัก อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแล้วครับ เดี๋ยวพ้อกันเด้อครับน่าสิเป็นในคลิป หดกล้วยหดนี่แหละเดี๋ยวผมพาเบิ่ง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวผมก็ขอฝากเลยครับติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งครับทางเพจได้อพี่น้องเพจครัวบ้านผมเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเลยครับครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม